สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่รัสเซียกับทางด้านยูเครนนั้นมีความขัดแย้งกันจนทางด้านรัสเซียนั้น ยกกองกำลังทหารเข้าไป ดำเนินการในการจัดการกับยูเครนเป็นเวลา หลายวันต่อเนื่องมาแล้วเนี่ยนะครับ ล่าสุดนั้นปรากฏว่า Twitter ของเจ๊จุกคลองสามได้โพสต์ข้อความพร้อมแชร์ภาพจาก Twitter ของ อมรัตน์โชคประมิตรกุลหรือว่าเจี๊ยบสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่เขียนข้อความว่าทหารหาญยูเครนรบกับผู้รุกรานทหารไทยรบกับใครพร้อมติดแฮชแท็ก เด็กชายยูเครนทำความเคารพทหารที่มุ่งหน้าสู่แนวรบโดยมีภาพประกอบเป็นเด็กสองคนยืนทำความเคารพขบวนทหารดังกล่าวพร้อมกันนี้เจจุกได้แชร์ทวิตเตอร์ชาวต่างชาติที่ใช้ชื่อว่า ไบรอันแมคเนลลี่ ที่ระบุว่าภาพดังกล่าวนั้นเป็นภาพที่ถ่ายตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบหก เจ๊จุกคลองสามยังบอกว่าเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับสงครามยูเครนและกำลังถูกพูดถึงกันทั่วโลกคือการปล่อย fake news บนโซเชียลมีเดียเพื่อหวังผลทางการเมืองก่อนจะมีอารมณ์ร่วมกับภาพไหนก็เช็คกันก่อนว่ามันจริงหรือเปล่าดูตัวอย่างด้านล่างที่ฝรั่งคนนี้เขาพูดถึงนะไทยมีนานแล้วครั้งนี้ก็ไม่พลาด <laughs> นี่ครับก็เป็นเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็เอาอีกแล้วนะฮะ คนนี้ก็ไป เอาภาพเนี่ยแล้วก็ เป็นภาพเหตุการณ์อื่นแต่เอามาเขียนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็นี่แหละครับ ซึ่งเจ๊จุกก็บอกว่ามันมีคนปล่อย fake news บนโซเชียลมีเดียเพื่อหวังผลทางการเมืองหรือไม่อย่างไรแต่ว่าจากสิ่งที่ตั้งคำถามเอาไว้นั่นก็คือที่ถามว่าทหารไทยรบกับใครนั่นคือเป็นสิ่งที่ บ่งบอกได้ว่าเจี๊ยบนั้นต้องการสื่อสารอะไรนะครับสถานการณ์ล่าสุดนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นผู้นำยูเครนก็อยากจะเจรจากับผู้นำรัสเซียนะครับแต่ว่าสถานการณ์นั้นยัง ไม่สุกงอมเท่าที่ควรการเจรจานั้นก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น อย่างที่ผู้นำยูเครนต้องการเพราะว่ามีเงื่อนไขจากฟากฝั่งรัสเซียในขณะที่ฟากฝั่งยูเครนเองนั้นก็ยังคงมีเงื่อนไขแต่ว่าบรรดาความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยแน่นอนครับคนทั่วทั้งโลกให้ความสนใจหลายคนนั้นก็ เขียนข้อความเขียนข้อมูลให้ข้อมูลที่ ยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรบางส่วนนั้นก็ไปนำเอาข้อมูลที่เป็นเท็จมา แชร์ต่อก็สร้างความสับสนให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้นการที่จะ ดำเนินการนะครับแชร์ข่าวใดก็ตามหรือว่าสื่อสารอะไรออกไปก็ตามนั้นก็จง ตรวจสอบรายละเอียดนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเครื่องมือของผู้ที่ต้องการสร้างความปั่นป่วนสร้างสถานการณ์ด้วยการปล่อยเฟคนิวครับ